และ พวกผู้รับใช้จึงถามนายว่าท่านปรารถนาจะให้พวกเราไปถอนและเก็บข้าวละหมาดหรือ แต่นายตอบว่าอย่าเลย เกือกว่าเมื่อ กำลังถอนข้าวละมานจะถอนข้าวสาลีด้วย ให้ทั้งสองจำเริญไปด้วยกันจนถึงฤดู เกี่ยว และในเวลาเกี่ยวนั้นเราจะสั่งผู้เกี่ยวว่า จงเก็บข้าวละมาน ก่อนมัดเป็นฟ่อนเผาไฟเสียแต่ข้าวสาลีนั้นจะเก็บไว้ในยุ้งฉางของเรา คำอุปมาเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ผักกาด พระองค์ยังตรัสคำอุปมาอีกข้อหนึ่งให้เขาฟังว่าอาณาจักรแห่งสวรรค์เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาดเมล็ดหนึ่งซึ่งชายคนหนึ่งเอาไปเพาะลงในไร่ของตนเมล็ดนั้นที่จริงก็เล็กกว่าเมล็ดทั้งปวง แต่เมื่องอกขึ้นแล้วก็ใหญ่ที่สุดท่ามกลางผักทั้งหลาย และจำเริญเป็นต้นไม้จนนกในอากาศมาทำรังอาศัยอยู่ตามกิ่งก้านของตน ต้นนั้น คำอุปมาเกี่ยวกับเชื้อ พระองค์ยังตรัสคำอุปมาให้เขาฟังอีกข้อหนึ่งว่าอาณาจักรแห่งสวรรค์เปรียบเสมือนเชื้อซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเอามาเจือลงในแป้ง สามถังจนแป้งนั้นฟูขึ้นทั้งหมดข้อความเหล่านี้ทั้งสิ้นพระเยซูตรัสกับหมู่ชน เป็นคำอุปมาและนอกจากคำอุปมาพระองค์มิได้ตรัสกับเขาเลย ทั้งนี้เพื่อจะให้สำเร็จตามพระวจนะที่ตรัสโดยศาสดาพยากรณ์ว่าเราจะอ้าปากกล่าวคำอุปมาเราจะกล่าวข้อความซึ่งปิดซ่อนไว้ตั้งแต่เดิมสร้างโลกทรงอธิบายอธิบายคำอุปมาเกี่ยวกับข้าวสาลีและข้าวละมานแล้วพระเยซูทรงให้ฝูงชนเหล่านั้นจากไปและเสด็จเข้าไปในเรือน พวกสาวกของพระองค์ก็เข้าเฝ้าทูลถามว่า ขอพระองค์ทรงโปรดอธิบายให้พวกข้าพระองค์เข้าใจคำอุปมาที่ว่าด้วยข้าวละมานในนานั้น พระองค์ตรัสตอบเขาว่าผู้หว่านเมล็ดพืชดีนั้นได้แก่บุตรมนุษย์นานั้นได้แก่โลกส่วนเมล็ดพืชดีได้แก่ลูกหลานแห่งอาณาจักรแต่ข้าวละมานได้แก่ลูกหลานของมารร้ายศัตรูผู้หว่านข้าวละมานได้แก่พญามารฤดูเก็บเกี่ยวได้แก่การสิ้นสุดของโลกนี้และผู้เกี่ยวนั้นได้แก่พวกทูตสวรรค์เหตุฉะนั้น เขาเก็บข้าวละมานเผาไฟเสียอย่างไรในการสิ้นสุดของโลกนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น บุตรมนุษย์จะใช้พวกทูตสวรรค์ของท่านออกไปเก็บกวาดทุกสิ่ง ที่ทำให้หลงผิดและบรรดาผู้ที่ทำความชั่วช้า ไปจากอาณาจักรของท่านและจะทิ้งลงในเตาไฟอันลุกโพลงที่นั้นจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยว ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน คราวนั้นผู้ชอบธรรมจะส่องสว่างอยู่ในอาณาจักรของพระบิดาของเขาดุจดวงอาทิตย์ใครมีหูจงฟังเถิดคำอุปมาเกี่ยวกับขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้อีกประการหนึ่งอาณาจักรแห่งสวรรค์เปรียบเสมือนขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้ในทุ่งนาเมื่อมีผู้ใดพบแล้วก็กลับซ่อนเสียอีก และเพราะความปรีดีจึงไปขายสรรพสิ่งซึ่งเขามีอยู่แล้วไปซื้อทุ่งนานั้นคำอุปมาเกี่ยวกับไข่มุกราคามาก อีกประการหนึ่งอาณาจักรแห่งสวรรค์เปรียบเหมือนพ่อค้าที่ไปหาไข่มุกอย่างดี ซึ่งเมื่อได้พบไข่มุกเม็ดหนึ่งมีค่ามากก็ไปขายสิ่งสารพัดซึ่งเขามีอยู่ไปซื้อไข่มุกนั้นคำอุปมาเกี่ยวกับอวนจับปลาอีกประการหนึ่งอาณาจักรแห่งสวรรค์เปรียบเหมือนอวนที่ลากอยู่ในทะเล ติดปลารวมทุกชนิดซึ่งเมื่อเต็มแล้วเขาก็ลากขึ้นฝั่งนั่งเลือกเอาแต่ที่ดีใส่ในภาชนะแต่ที่ไม่ดีนั้นก็ทิ้งเสียในการสิ้นสุดของโลกก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ พวกทูตสวรรค์จะออกมาแยกคนชั่วออกจากคนชอบธรรมแล้วจะทิ้งลงในเตาไฟอันลุกโพลงที่นั่นจะมีการร้องไห้ ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน พระเยซูตรัสกับเขาว่าข้อความเหล่านี้ท่านทั้งหลายเข้าใจแล้วหรือเขาทูลตอบพระองค์ว่าเข้าใจพระเจ้าข้า ฝ่ายพระองค์ตรัสกับเขาว่าเพราะฉะนั้นพวกธรรมจารย์ทุกคนที่ได้รับการสั่งสอนถึงอาณาจักรแห่งสวรรค์แล้วก็เป็นเหมือนเจ้าของบ้านที่เอาทั้งของใหม่ และของเก่าออกจากคลังของตนพระเยซูทรงถูกปฏิเสธที่เมืองนาซาเรตต่อมาเมื่อพระเยซูได้ตรัสคำอุปมาเหล่านั้นเสร็จแล้วพระองค์ก็เสด็จไปจากที่นั่นเมื่อพระองค์เสร็จมาถึงบ้านเมืองของพระองค์แล้วพระองค์ก็สั่งสอนในธรรมศาลาของเขาจนคนทั้งหลายประหลาดใจและพูดกันว่าคนนี้มีสติปัญญา และการอิทธิฤทธิ์อย่างนี้มาจากไหนคนนี้เป็นลูกช่างไม้ไม่ใช่หรือมารดาของเขาชื่อมารีไม่ใช่หรือและน้องชายของเขาชื่อยากอบโยโยเซฟซีโมนและยูดาสไม่ใช่หรือ และน้องสาวทั้งหลายของเขาก็อยู่กับเราไม่ใช่หรือเขาได้สิ่งทั้งปวงเหล่านี้มาจากไหนเขาทั้งหลายจึงหมางใจในพระองค์ฝ่ายพระเยซูตรัสกับเขาว่าศาสดา ศาสดาพยากรณ์จะไม่ขาดความนับถือเว้นแต่ในบ้านเมืองของตนและในครัวเรือนของตนพระองค์จึงไม่ได้ทรงกระทำการอิทธิฤทธิ์ที่นั่นเพราะเขาไม่มีความเชื่อ เอเมนนะครับ